หน้าจอสี่เหลี่ยมยอดเยี่ยมกว่าใครลองแล้วติดใจไม่เชื่อลองดูโอ้ยหลายๆบ้านรู้สึกว่าเป็นกังวลกับหน้าจอสี่เหลี่ยมหรือปีศาจจอสี่เหลี่ยมนี้ในลูกวัย0 ถึง 3 ขวบอ่ะ0 ถึง 3 ขวบเป็นวัยที่สมองของเด็กๆนะคะกำลังเรียนรู้และจดจำว่าโลกใบนี้เนี่ยเคลื่อนไหวไปแบบไหนมีทิศทางยังไงเพื่อเขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่รอดบนโลกใบนี้ต่อไป แต่การดูมือถือค่ะเป็นการสื่อสารทางเดียวที่ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อเราแค่ฟังและทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปภายใน2วิ แบบนี้เลยนะคะก็เลยไม่แนะนำให้0 ถึง 3 ขวบนะคะดูหน้าจอมือถือนะคะพัฒนาการที่สำคัญคือเรียนรู้โลกธรรมชาติเล่นกับพวกเราเยอะๆนะคะแต่แหม บางทีน้องมีภารกิจจำเป็นจริงๆเราไปต่างจังหวัดบ้างแหละต้องทำงานบ้างแหละเพราะฉะนั้นเวลาคิดถึงลูกก็ต้องใช้เทคโนโลยีช่วยใช่ไหมคะจะต้อง VDO Call มาหาลูก อย่ากังวลไปค่ะการ VDO Call หาลูกนะคะคือการที่เราเนี่ยได้พูดคุยกับเด็กๆสื่อสารสองทางค่ะ เป็นการสื่อสารสองทางซึ่งเด็กๆเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ใน ดูจอแล้วมันผ่านไปอย่างเดียวเนาะเราอาจจะเรียกชื่อเขาแล้วรอปฏิกิริยาเขาตอบกลับมานะคะ0 ถึง 3 ขวบนะคะหรือมีการคุยที่รอปฏิกิริยาเขาตอบโต้กลับมาค่ะอันนี้เนี่ยนะคะจะช่วยให้เด็กเรียนรู้ว่านี่คือการสื่อสารรูปแบบหนึ่งผ่านเทคโนโลยีค่ะและถ้าเรามีเวลาว่างนะคะเน้นลงไปเล่นตรงพื้นกับเขาเยอะๆแทนค่ะจะสามารถช่วยได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะหากจะ VDO Call หาลูกเพียงแต่ว่าเวลา VDO Call เนี่ยอย่าลืมที่จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับกันอยู่เสมอนะคะ เอาละค่ะหากใครนะคะมีคำถามหรือกังวลใจในเรื่อง EF ต่างๆนะคะ เรามาติดตามกับครูนัทได้นะลองดูซิว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองคุณครูรับมือกับลูกและหลานเราและสร้างคนที่มีประสิทธิภาพได้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ